ออร่าสุดน้องโพ ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความหล่อเพิ่มทวีคูณเลย เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะจ๊ะ น้องโพ ลูกชายสุดที่รักของคุณพ่อชาคริตแย้มนาม กับคุณแม่แอน ที่บอกเลยนะคะว่ายิ่งโตก็มีความออร่า มีความหล่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญเลยเนี่ยบอกเลยว่าน้องโพเนี่ยเป็นเด็กที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ นั่นก็คือถ้าเห็นข้างหลังก็รู้เลยว่าเป็นใคร แถมยังมีดีกรีความขี้เล่นความทะเล้น เหมือนพ่อชาคริตเป๊ะๆแม่เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆ รับรองสาวๆรุมจีบแน่นอนเลยจ้ะ ด้วยความที่น้องโพหน้าตาดี มีความหล่อเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ทำให้แฟนๆ request หนักมากว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ คุณพ่อชาคริตจะพาน้องโพเข้าวงการเต็มตัวสักที เพราะแฟนๆ อยากเห็นการแสดงของน้อง ว่าจะเฉิดฉายเล่นดีขนาดไหน แต่เจ๊ confirm นะ ว่าน้องโพเล่นเรื่องไหนป้ายไฟรอเต็มแน่นอน